เตรียมไว้แป๊บเดียวก็ เออออกดอกกันซะละนะยังไม่ได้ทำเลยก็คือยกมากองกองไว้ก่อนยกมาเรียงเรียงไว้ก่อน อันนี้คือส้มเลมอนนะครับนี่เป็นเลมอนเมเยอร์นะมีป้ายติดอยู่แต่ตัวนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นยูสึ ก็ติดผลให้เห็นแล้วเหมือนกัน อ้อเหรอนะ ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะ เอาเปลี่ยนกระถางใหม่แล้วเปลี่ยนวัสดุปลูกแม้แต่ต้นมะละกอเองก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ตั้งแต่วันนู้นเลย คราวนี้ก็จะมีลูกผสมอีกตัวหนึ่งที่มันกำลังออกดอกด้วยอ่าบอสเวเลียตัวนี้นะครับเป็นบอสเวเลียเนกเลกต้าผสมกับ อ่าเนกเลกต้า ผสมกับแอสเพลนิโฟเลีย เอสเพลนิโฟเลียเลียแอสเพลนิโฟเลียนะครับแล้วชื่อมันอ่านแบบนี้ นะครับอันนี้ เดี๋ยววันนี้ลุงจะน่าจะเปลี่ยนหรือยังไม่เปลี่ยนก็ยังไม่รู้เดี๋ยวดูอารมณ์ก่อนเพราะว่าวันนี้วันหยุดไม่อยากออกไปไหนอยากอยู่สวนแต่ก็จะวนๆอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวอะไรทำก่อนก็คือได้ทำเนาะ